พี่น้องทั้งหลาย ความจริงอันหนึ่งใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ว่ามันมีหรือไม่มีก็ตามชีวิตหลังจากตายแล้ว แต่สิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบและเผชิญหน้าอยู่ คือชีวิตเป็นๆในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบต่อมันด้วยมันสมองและมือสองข้าง วันนี้มีแน่นอน แต่เมื่อวานนี้ก็มี ใครจะปฏิเสธว่าเมื่อวานไม่มี แต่ไม่สามารถเอาเมื่อวานมาวางไว้เฉพาะหน้าวันนี้ได้ พรุ่งนี้ก็มีแม้ว่าเรายังไม่เห็น วันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าคือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน มีฝรั่งมาถามอาตมาว่า ถ้าสอนให้ผมรู้จักโลกหน้าซะก่อน ชาติก่อนซะก่อน ผมจะยอมนับถือศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่า ไม่ต้องถือศาสนาพุทธก็ได้ แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ฉันขอถามก่อนได้ไหม เมื่อวานนี้มีไหม ถามฝรั่งว่า yesterday have or no have เมื่อวานนี้มีหรือไม่มี ฝรั่งบอกว่า have มี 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 อาตมาก็ถามต่อไปวันไหนล่ะเมื่อวาน มันผ่านมาแล้วเขาบอก past already มันผ่านมาแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหม tomorrow have or no have ฝรั่งบอก sure exactly tomorrow have แน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนล่ะพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหม มันยังไม่ถึง เมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมี today วันเนี้ยวันเนี้ย คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อน ไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้า เอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะ เห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมี